ช่วงก่อนที่จะเป็นประจำเดือนอารมณ์จะไม่คงที่เหวี่ยงวีนต้องกินยาปรับฮอร์โมนไหมคะ
อาการของผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งมีประจำเดือนนะครับ
ค่ะ
ร่วมกับมีความผิดปกติ เป็นอาการที่พบบ่อย อาการหายไปเมื่อเมนมา มันมีทั้งอาการทางกาย
ค่ะ
แล้วก็อาการทางใจนะน้อยๆเนี่ยก็จะเป็นอาการทางใจแล้วกัน
ค่ะ ใช
นะครับส่วนอาการทางกายก็อาจจะหิวบ่อยปวดเต้านม
่
หรืออาการพวกนี้เป็นแล้วถ้ารู้ตัวทนได้
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยเป็นเยอะจนมีผลกับคนรอบข้าง กับแฟน
ค่ะ
กับเพื่อนเพื่อนร่วมงานนี่แหละนะครับเป็นเรื่องของอาการของมนุษย์เมนเรียกว่า PMS การรักษามีหลายแบบ อันแรกเลยคือปรับพฤติกรรมทำสมาธิควบคุม
ค่ะ
อาการควบคุมภาวะได้แล้ว อันที่2ฮะมาถึงเรื่องของใช้ยา ภาวะนี้เนี่ยเกิดจากผู้หญิงเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ให้ยาฮอร์โมนไป
ค่ะ
ให้การขึ้นลงของฮอร์โมนเนี่ยเป็นเส้นตรงมากขึ้นนิ่งมากขึ้น
อื
อันนี้ก็จะรักษาได้
ม ค่ะ